ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินแปะผนังครับ ก็เป็นหินทาวเวอร์ทีนนะครับ ก็ที่ หมู่บ้านนะครับ บ้านพัทยา 5 นะครับ ก็อยู่เส้น ห้วยใหญ่นะครับ พัทยาชลบุรีนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ขั้นตอนของการ เรียงหินทาวเวอร์ทีนนะครับ แปะผนังนะครับ ตัวนี้ก็หน้างานนะครับ ความยาวที่8เมตร30นะครับ ความสูงที่ 3 เมตรนะครับ ก็เป็นผนังนะครับ โชว์นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความสวยงามนะครับ ความแข็งแรงนะครับเป็นหลักนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับ ปรึกษาคำแนะนำนะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ 100% นะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ มาตกแต่งนะครับ ผนังบ้านนะครับ หินสวยๆนะครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามนะครับ พูดคุยกันนะครับ ก็ปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับคนทำหินโดยทีมงานช่างนุพัทยาคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เริ่มแปะผนังวันแรกนะครับ วันที่ 17 เดือน 7 นะครับ 68 นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันจนฝางานจะเสร็จนะครับ มาชมผนังหินสวยๆนะครับเป็นหินทาวเวอร์ทีนนะครับ อยากได้ช่างฝีมือดีๆต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ งานดีงานไวแข็งแรงต้องนึกถึง